อย่างนี้เหรอใช่ใช่นะ ขึ้นไปก็แป้ง
ขาอย่างงอดิขาเหยียดตรงดิขา ขาที่เรายืนเหยียดตรงอย่าไปย่อขาอย่าไปย่อขา
ไม่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมัน เจ็บอย่าง ขึ้นแล้วก็แป้ง นะยกขาขึ้น แล้วก็ ใช้แขนนั่นแหละ
เดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวมันเตะมาสองยังไม่เป็นเลยเดี๋ยวนี้มันเริ่มเตะเป็นแล้วนะ แรกเลยหัดไปก่อน
แดงมันแดงเนี่ย
นะ
มันแดงเลยอ่ะ
หน้าขาตี แต่หน้าขาตีนี่ลูก นี่ลงมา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 แน่ๆอาจารย์ที่มาแน่ๆนี่ตีอย่างนี้ลูก
อย่างนี้
ตี เก๋าหน่อย ตี
เนี่ยอันทำอย่างนี้ตีนี่เลยอ่ะ
ไม่ต้องไปง้างยกมายกมาตีหรือว่าตีเนี่ยใช่ป่ะ
ใหญ่แค่ยกขึ้นมาไม่รู้แค่เนี้ย
ตีอย่ารอให้เขาตีก่อน ตีได้ตีไม่ใช่แบบตีแล้วรอให้เขาตีก่อนตี ตี
ขาอย่างนี้ ครับ อย่าขาอย่างงอเลยขาอย่างงอ
ข้างในสิ ข้างใน แล้วก็ตีข้างใน เจ็บหลายรอบแล้ว ขึ้นมาถ้าเจ็บ เรียบร้อยอย่างนี้ได้ ยกมาอย่างเงี้ย
แต่ละคนไม่ธรรมดา ไม่ได้กินยาบ้า ฝึกมาดูครับ
เบาลูกตีพอ กันด้วย ตีได้ ตี ตีไปเลยตีเลย
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ตีเวลาโดนอ่ะ
มีครูฝึก แนะอยู่ด้านข้าง
อย่าไปย่อขาดิ
สองคนนะครับ
ขาเหยียดตรงนี้ดิ
ครูฝึกสอนอยู่ด้านข้าง ช่วงแรกเขาเตะกระสอบกัน ช่วงนี้ จับคู่ปั้ม สิงห์คลองลาน
อย่าย่อดิอย่าย่อดิ
ก่อนถึงน้ำตกคลองลาน
อย่าย่อตัวลงดิยืดตัวขึ้นดิ
อยู่ขวามือ ใครผ่านแวะได้ มีเป็นแชมป์แล้วด้วย นะ กำลังดัง ดาวกำลังรุ่งหลายคนเลย
ขวา ขึ้น แกะ ขาขึ้นขาขึ้นแกะ แตะแตะ ชัด แตะ
สนุกด้วยนะ สนุกด้วย
ระวังระวัง
แล้วก็รู้เทคนิค
พยายามพยายามพยายาม
แล้วก็มีไหวพริบ เวลาขึ้นชกจริง ก็จะมีประสบการณ์เลย ครูก็คอยแนะอยู่ข้างๆ แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ